โอเคผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Ghost of Tsushima นั่นเองนะผมวันนี้พี่ก็มาตามล่า โรนินนั่นเองนะผมซึ่งวันนี้นะผมตัวที่พี่จะล่าก็คือตัวที่อยู่ที่เมืองที่มีชื่อว่า หมู่บ้าน อุราชิมะนั่นเองนะผม ซึ่งอยู่ตรงนี้นั่นเองนะผมที่แบบ ข้างๆชายฝั่งมา ดูกันว่าวันนี้จะดูเดือดขนาดไหนนั่นเอง
お目にかかれて光栄の極み。
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่กันด้วยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจนั่นเอง
さあ始めましょう。太刀を構えてください。
ไปลุยกันเลยนะผม
引く意志はないのか。
เราไม่จำเป็นต้องมาสู้กันเลยนะ
約束は約束、
มา
浪人であろうと果たさねばなりません。
ข้าเป็นแค่โรนิน จะรักษาคำพูด
好きにしろ。
งั้นก็ตามใจเจ้าแล้วกันมา การดวลแห่งเกลียวคลื่นนั่นเองเอามา เฮ้ยมันต้องแต่งตัวแบบ โรนินปะอันนี้พี่ใส่มาแบบ ชุดซามูไรไง เดี๋ยวปั๊บเป็นแบบโรนินโรนินปะทะโรนินมา นี่ชุดนี้ แล้วก็หมวก เปลี่ยนปะ อันไหนดี นี่แหละโรนินอันนี้แหละเอ้ย หมวกก็เอาเป็นนี่อันนี้ไม่ดี เฮ้ยอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะไม่ใช่ นี่อันนี้นี่หมวกฟางเคนบุนั่นเองครับผมมา เย็ดเอาวะ ใครอยากเล่นก็สามารถโหลดได้นะผมในแอป Steam นั่นเองนะผม มา หนี ไป เอาดินี่ไง เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเต้นป่ะเฮ้ย มา นี่โดนอีกทีหนึ่ง ยังไงเจ็บแล้วสิ นี่ เฮ้ย เข้ามา นี่ เฮ้ย เฮ้ยพี่เกือบโดนเมื่อกี้ มา เฮ้ยมันชักว่ะแทงเลยครับมาดิ
今引けば
นี่มันไร้สาระยอมแพ้เสีย
生きて返してやる。
แล้วเจ้าจะรอดชีวิต
僭越ながらお断りいたす。
แต่ข้าต้องปฏิเสธงั้นได้เลยน้องมา เฮ้ยหุยวืดวืดเมื่อกี้วืด เฮ้ยวืดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ย คิดละ ใจเย็น โดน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 นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยว ใจเย็น นี่ไง วืดนะวืดนะ เฮ้ย ทีเดียวทีเดียว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย นี่ไง นี่ไง บอกแล้ว ยอมแพ้ซะ จบการดวลแห่งเกลียวคลื่นนั่นเอง โคตรมันนะ
来世ではまことの武人となれ。
หวังว่าเจ้าจะได้พบ เกียรติยศที่แท้ในภพภูมิหน้าแล้วกันนะไอ้เจ้าโรนิน โอ้โหอย่างมันอ่ะคือแบบว่ามันจะมีแบบไอ้พวกแบบโรนินทั้งหมดมี6ตัวแล้วก็แบบบอสแบบ ตามล่าอาวุธอะไรแบบนี้ก็ว่าไปนะ ดาบ เกราะหมวกนี่โอ้โหโคตรมันอ่ะเกมนี้ไปหาโหลดกันได้นะซึ่งบอสตัวนี้ก็ จัดการมาเรียบร้อยนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ